ใครที่เคยไปใกล้ชิดสัมผัสเดินรอบๆคุยกับชายคนนี้ถ้ามีนะถ้ามี จะได้เอาตัวมากักมันปิดไม่ได้ ไอ้ที่จะไปล่ำไปลือกันว่าโอ้ยมีคนติดเรือนจำโน้นเรือนจำนี้เดี๋ยวเราจะติดเชื้อเดี๋ยวเราจะแยกกันหมดมันเป็นไปไม่ได้ภาษาอังกฤษคือ impossible เพราะฉะนั้น ถ้าจะมีใครเกิดตื่นตระหนกไปยุไปแย่ไปแยงอันนี้ผมคิดเอง อุ้ยถ้าเราติดโควิดกันจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะแยกกันไปหมดหรืออะไรยังไงไปปล่อยข่าว หนึ่ง มันจะทำให้พวกเราเนี่ยจิตตกในยามนี้เนี่ยจิตใจสำคัญเราต้องเข้มแข็งหนึ่ง สุขภาพเราต้องดีป่วยไข้อื่นที่ไม่ใช่โควิดเราก็ไม่ควรจะเป็น เพราะเดี๋ยวเป็นแล้วเขาจะสงสัยเราจะเป็นโควิดเราก็ไม่ควรเป็นต้องแข็งแรงสองจิตใจเราต้องไม่ตก ที่สำคัญก็คือเราต้องบอกกับญาติๆของเราภายนอก ส่งสัญญาณบอกออกไปว่าพวกเราสบายดี เป็นห่วงคนข้างนอก อย่าตื่นตระหนก ใครมาพูดจายุแยงปล่อยข่าวถ้ามันจะมีว่าที่นี่มีโควิดอะไรยังไงหนึ่งเป็นไปไม่ได้อย่างที่ผมบอกไป สอง ผมเชื่อว่า พระราชกำหนดบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยยังเอาผิดคนข้างนอกเลยว่าเสนอข่าวเท็จ ถ้ามาเที่ยวซุบซิบกันพูดเรื่องไม่จริงเนี่ยโอ้ยโทษหนักหนาสาหัสเผลอๆโดนโทษทัณฑ์เพิ่มยิ่งกว่าโทษที่รับอยู่ซะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น อย่าไปหลงกล อย่าไปตื่นตระหนกโดยไม่มีสติ นะฮะ